เพื่อนๆยังสงสัยอยู่ไหมครับว่า ถ้าเราทำ Intermittent Fasting 16/8 แล้วเราไม่สามารถอดอาหารต่อเนื่องทุกวัน หรือเวลากินอาหารไม่เหมือนเดิม เรายังจะสามารถลดน้ำหนักได้ไหม หรือจะทำ IF แล้วได้ผลดีเหมือนกันหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่นใน 1 อาทิตย์ เราอาจจะสามารถอดอาหารได้ประมาณ 4-5 วัน จันทร์ถึงศุกร์ และอีก 2 วันเสาร์อาทิตย์ เราอาจจะไปกินข้าวกับครอบครัวกับเพื่อน หรือเปลี่ยนเวลาไปกินอาหารที่ดึกขึ้นเป็นต้น ดังนั้นคำถามก็คือในการทำ Intermittent Fasting ให้ได้ผล เราจำเป็นจะต้องทำทุกวันหรือเปล่า ถ้าอดอาหารไม่ได้ต่อเนื่อง หรือกินอาหารไม่ตรงเวลาเดิมบ่อยๆ มันจะมีผลเสียอะไรบ้างไหมต่อร่างกายเรา สวัสดีครับ ผมโค้ชเค Fitterminal.com และวันนี้นะครับผมจะพาไปดูว่า ถ้าเราไม่ทำ Intermittent Fasting ทุกวัน หรือเวลาอดอาหารไม่ต่อเนื่องเหมือนเดิม เรายังจะสามารถลดน้ำหนักลดไขมันได้ไหม และมันจะมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างที่เราต้องรู้ จะมีอะไรบ้าง ตามมาเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ การทำ intermittent fasting ก็คือรูปแบบการกินอาหาร ที่เราจะมีช่วงเวลากินอาหารหรือว่า feeding phase และช่วงเวลาอดอาหารหรือว่า fasting phase ที่แน่นอนในแต่ละวัน เช่นการทำ intermittent fasting 16/8 ที่เราจะมีช่วงเวลาอดอาหาร 16 ชั่วโมง และช่วงเวลากินอาหาร 8 ชั่วโมง เป็นต้น ดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นว่าเราอาจจะต้องมาดูการใช้ชีวิตและตารางงานของเราว่าเอื้อต่อการทำ intermittent fasting หรือเปล่า เพราะเราจะต้องกินอาหารให้ใกล้เคียงกับเวลาเดิม หรือคาดเคลื่อนน้อยที่สุด เราต้องดูด้วยว่าเราไม่กินน้อยเกินไป และอาจจะจำกัดมื้ออาหารให้เหลือแค่วันละ 2 มื้อ ต่อมาแน่นอนว่าเราควรทำ intermittent fasting ให้ได้ต่อเนื่องทุกวัน แต่บางทีเราอาจจะมีเหตุจำเป็นที่ไม่สามารถอดอาหารได้ เช่น ในวันหยุดเราอาจจะกินอาหารดึกขึ้น หรือต้องกินข้าวเย็นกับครอบครัวเป็นต้น ซึ่งคนส่วนใหญ่นะครับที่ไม่สามารถทำ IF ได้ต่อเนื่อง จะเลือกอดอาหารด้วย 2 วิธีนี้ หนึ่งก็คือ intermittent fasting 5-2-2 ที่จะเป็นการทำ IF แค่ 2 วัน และอีก 5 วันจะกินอาหารแบบปกติ 2 ก็คือ alternate day fasting หรือว่า ADF ที่จะเป็นการทำ intermittent fasting แบบวันเว้นวัน หรืออด 1 วัน และในวันถัดไปจะกินอาหารแบบปกติ เช่นในวันที่เราทำ fasting เราจะสามารถดื่มน้ำชาหรือกาแฟได้แบบไม่อั้น และจะกินอาหารแค่ 500 แคลอรี่ต่อวันเป็นต้น ดังนั้นวันนี้เรามาดูกันครับว่า intermittent fasting 5-2-2 และ alternate day fasting คืออะไร มีข้อดีและข้อเสียอะไรบ้าง และเหมาะกับเราหรือเปล่าถ้าเราอดอาหารไม่ได้ทุกวัน คำถามแรกก็คือ intermittent fasting 5-2-2 คืออะไร Intermittent fasting 5-2-2 นะครับก็คือการทำ intermittent fasting ที่ออกแบบโดยนักข่าวที่มีชื่อว่า Michael Mosley ซึ่งจะแนะนำให้เรากินอาหารแบบปกติ 5 วัน และอีก 2 วัน เราจะต้องจำกัดพลังงานแคลอรี่ต่อวันลง ให้เหลือแค่ 500 ถึง 600 แคลอรี่ต่อวันเท่านั้น ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าการทำ IF แบบนี้นะครับ จะแนะนำแค่ช่วงเวลาอดอาหาร และเวลากินอาหารเท่านั้น แต่ไม่ได้บอกว่าในช่วง 5 วันที่เรากินอาหารได้นี้ เราจะต้องจำกัดอาหารลงเหลือแค่วันละกี่แคลอรี่ เราควรกินอะไรบ้าง และควรเลี่ยงอาหารประเภทไหน และใน 2 วันที่เราทำ IF เราจะกินอาหารได้แค่ 500 ถึง 600 แคลอรี่เท่านั้น ซึ่งนี่อาจจะน้อยเกินไปจนทำให้เราหิวตะบะแตก และเราอาจจะอดอาหารนานเกินไป จนร่างกายเครียดโดยไม่จำเป็นด้วย คำถามต่อมาก็คือ Intermittent Fasting 5 to 2 มีข้อดีและข้อเสียอะไรบ้างที่เราต้องระวัง โดยทั่วไปนะครับ ผู้เชี่ยวชาญพบว่าการทำ Intermittent Fasting จะส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวมที่แข็งแรงจริง เช่นงานวิจัยพบว่าการทำ Intermittent Fasting จะช่วยลดการหลั่งฮอร์โมนอินซูลินลง และช่วยร่างกายเรากลับมาตอบสนองต่อฮอร์โมนอินซูลินได้ดีขึ้น หรือมี insulin sensitivity สูงขึ้น ซึ่งอาจจะช่วยเราลดไขมันได้ดีในระยะยาวเป็นต้น แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ รูปแบบหรือวิธีลดน้ำหนักที่ดีจะต้องเข้ากับเราที่สุด และเราทำตามได้เรื่อยๆ หรือ adherence rate จะต้องสูงด้วย และการทำ intermittent fasting 5 to 2 ก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคน เช่นเพื่อนๆบางคนอาจจะหิวบ่อย อยากจะกินอาหารตลอดเวลา และอาจจะเสี่ยงที่จะ binge eating เป็นต้น ดังนั้นบางทีเราอาจจะเหมาะกับการนับแคลอรี่ หรือการ diet แบบปกติมากกว่านั่นเอง เพราะในการที่เราจะลดน้ำหนักหรือลดไขมันได้ดีนะครับ เรายังจะต้องกินน้อยกว่าที่ร่างกายเผาผลาญ และเพิ่มการ burn พลังงานแคลอรี่ ด้วยการออกกำลังกายเพื่อให้เกิด calorie deficit นั่นเอง งานวิจัยก็ยืนยันมาด้วยว่า ถึงแม้ว่าการทำ intermittent fasting จะช่วยลดการหลั่งฮอร์โมนอินซูลิน และเพิ่ม insulin sensitivity ได้จริง แต่ในแง่ของการลดน้ำหนักนะครับ มันจะไม่ได้ต่างกันกับการควบคุมอาหารแบบนับแคลอรี่เป็นต้น นอกจากนี้ถ้าเราทำ intermittent fasting ผิดวิธี เช่นเราอาจจะกินน้อยและอดอาหารนานเกินไป เราอาจจะกลับมากินอาหารเยอะเกินไป จนกลับมาอ้วนมากกว่าเดิมได้ และที่สำคัญนะครับ กล้ามเนื้ออาจจะหายไปมากกว่าการ diet แบบปกติ จนอาจจะมีผลต่อความแข็งแรง และอัตราการเผาผลาญที่แย่ลงได้นั่นเองครับ คำถามต่อมาแล้ววิธีทำ intermittent fasting 5 to 2 ให้ได้ผลจะต้องทำยังไง ประเด็นแรกก็คือการ diet แบบ intermittent fasting จะแนะนำแค่ช่วงเวลาอดอาหาร และช่วงเวลากินอาหารเท่านั้น หรือเรายังจะต้องมาดูที่ปริมาณและคุณภาพของอาหาร ไปพร้อมกับการเล่น weight training และ cardio อยู่ ทีนี้คำถามที่พบบ่อยต่อมาก็คือ แล้วการทำ intermittent fasting เราควรกินอาหารกี่มื้อ ซึ่งคำตอบก็คือ เราจะต้องมาดูที่ความชอบส่วนตัวเป็นหลัก เพราะว่าบางทีเราอาจจะเป็นคนไม่หิวในตอนเช้า หรือเพื่อนๆบางคนอาจจะต้องกินอะไรรองท้องไปก่อน ไม่งั้นน้ำตาลจะตกและหิวจนเป็นลมได้ ดังนั้น 1. ถ้าเราหิวในตอนเช้า เราอาจจะแบ่งอาหารออกเป็น 3 มื้อก่อนได้ และถ้าเราออกกำลังกายในตอนเช้า มื้อแรกนะครับ ควรเป็นมื้อใหญ่ และค่อยไปมีมื้อเล็กในตอนเย็นอีกที 2. เราอาจจะกินอาหารแค่ 2 มื้อ ซึ่งในแต่ละมื้อควรห่างกัน 4-5 ชั่วโมง เช่นเราอาจจะแบ่งสัดส่วนเป็น 60-40 หรืออาหารมื้อใหญ่หลังออกกำลังกายจะเท่ากับ 60% และมื้อเล็กก็คือ 40% ของอาหารที่เรากินใน 1 วันเป็นต้น ทีนี้ในวันที่เรากินอาหารแค่ 500 แคลอรี่นะครับ เราจะต้องเน้นไปที่อาหารที่เป็นธรรมชาติหรือว่า Whole Foods เป็นหลักที่มีเส้นใยอาหารและโปรตีนสูงๆก่อน เพื่อให้เราอิ่มท้องนานที่สุด โดยเฉพาะการเปลี่ยนเนื้อสัตว์และผักที่เราชอบเป็นน้ำซุป เพื่อให้มีน้ำเยอะๆ โดยไม่มีแคลอรี่เพิ่มมาเยอะเกินไปเป็นต้น คำถามต่อมาก็คือ ถ้าเราไม่ทำ Intermittent Fasting 5 to 2 เราควรทำ Alternate Day Fasting หรืออดอาหารแบบวันเว้นวันดีกว่าไหม ก่อนอื่นนะครับ Alternate Day Fasting หรือว่า ADF คือการทำ IF แบบวันเว้นวันที่อาจจะสะดวกและง่ายกว่าสำหรับเพื่อนๆหลายคน แต่ปัญหาก็คือการที่เราเปลี่ยนเวลากินอาหาร และเวลาอดอาหารไปมาแบบกระชั้นชิดแบบนี้นะครับ มันก็อาจจะทำให้การปรับพฤติกรรมการกินอาหาร และการลดน้ำหนักไม่ดีต่อเนื่อง ต่อมาในวันที่เราทำ fasting นะครับ เราจะกินอาหารได้แค่ 25% ของพลังงานแคลอรี่ที่กินใน 1 วันเท่านั้น ซึ่งการกินน้อยแบบนี้ก็อาจจะไม่ใช่วิธีลดน้ำหนักที่ยั่งยืน และงานวิจัยหลายชิ้นก็พบว่ามันอาจจะไม่ได้ดีกว่าการนับแคลอรี่ทั่วไปด้วย นอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญยังพบว่าเราไม่จำเป็นต้องทำ low carb หรือว่า low fat diet ในช่วงที่ทำ intermittent fasting เพื่อให้ลดไขมันได้เร็วขึ้น หรือเราควรดูที่ความชอบส่วนตัวของเราเป็นหลัก ว่าเราชอบกินไขมันหรือว่าชอบกินคาร์โบไฮเดรตมากกว่านั่นเองครับ คำถามที่สำคัญต่อมาก็คือ แล้วใครบ้างไม่เหมาะที่จะทำ intermittent fasting intermittent fasting นะครับทุกรูปแบบอาจจะทำให้เราหิวเกินไป มีอาการปวดหัว และระดับอินซูลินหรือว่าน้ำตาลในเลือดจะอยู่ในระดับต่ำจนเป็นอันตรายได้ ดังนั้นเพื่อนๆที่มีปัญหาสุขภาพ หรือกินยาตามที่หมอสั่งอยู่ เราควรปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะเปลี่ยนการ diet ดีกว่า ยกตัวอย่างเช่น 1. ผู้ป่วยเบาหวาน 2. มีภาวะผิดปกติทางการกินหรือว่า eating disorders 3. มีภาวะน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ หรือเพื่อนๆที่มีหุ่นแบบ skinny fat ก็ต้องระวังด้วยเหมือนกัน 4. เสี่ยงหรือว่ากำลังเป็นโรคกรดไหลย้อน เพราะเราควรลดน้ำหนักลงก่อน 5. มีอาการผมร่วงประจำเดือนขาด มีภาวะเครียด และนอนไม่หลับเป็นต้น ต่อมานะครับสำหรับผู้หญิงเราควรกำหนดเวลาอดอาหารให้อยู่แค่วันละไม่เกิน 14-16 ชั่วโมงดีกว่า เพราะว่าร่างกายผู้หญิงจะไวมากๆต่อระดับน้ำตาลในเลือดที่ลดลง และปริมาณอาหารที่น้อยลง จนทำให้ร่างกายเครียดเกินไปได้ ประเด็นก็คือการควบคุมอาหารทุกรูปแบบจะทำให้ร่างกายเราได้รับสารอาหาร และพลังงานแคลอรี่น้อยลงกว่าปกติอยู่แล้ว ซึ่งอัตราการเผาผลาญที่เรียกว่า resting metabolic rate หรือค่า RMR ก็จะลดลงตามไปด้วย ทีนี้ถ้าเราอดอาหารนานๆ และกินอาหารน้อยเกินไปด้วยนะครับ ร่างกายเราจะอยู่ในโหมดเอาตัวรอด หรือมีการปรับอัตราการเผาผลาญลงที่เรียกว่า starvation mode และผลที่ตามมาก็คือ ร่างกายเราจะเริ่มหวงไขมัน น้ำหนักไม่ลด และอาจจะรู้สึกแย่กับตัวเองมากขึ้นด้วย ดังนั้นผมอยากจะย้ำอีกทีว่าในการทำ Intermittent Fasting ให้ได้ผลดีในระยะยาว 1. เราจะต้องมีการออกกำลังกาย โดยเฉพาะการสร้างมวลกล้ามเนื้อด้วยการเล่นเวทเทรนนิ่งและเสริมด้วยการเล่นคาร์ดิโอ 2. เราจะต้องดูด้วยว่าตารางเวลาในการทำงาน การเข้านอน และการใช้ชีวิตของเราเหมาะกับการทำ IF หรือเปล่า หรือเราควร diet แบบปกติมากกว่า 3. ถึงแม้ว่าในการลดน้ำหนักให้ได้ผล เราจะต้องกินอาหารให้น้อยกว่าที่ร่างกายเผาผลาญจริง แต่เราควรดูที่คุณภาพของอาหารที่เรากินใน 1 วัน ควบคู่ไปด้วย 4. ผู้หญิงจะเสี่ยงที่จะมีผลเสียด้านลบ จากการอดอาหารนานๆแบบ intermittent fasting ได้ง่ายกว่าผู้ชาย เช่นผมร่วงประจำเดือนขาด และเสี่ยงที่จะ binge eating ซึ่งนี่เราจะต้องระวังมากๆ เป็นต้นครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่า ถึงแม้ว่าการทำ intermittent fasting แบบ alternate day fasting หรือ intermittent fasting 5-2 จะช่วยเรามีสุขภาพที่ดีขึ้น และอาจจะลดน้ำหนักได้เร็วขึ้นจริง แต่เราก็ยังต้องมาดูอยู่ว่าการทำ intermittent fasting มันเข้ากับไลฟ์สไตล์และตารางเวลางานของเราหรือเปล่าด้วย ทีนี้ไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกทำ intermittent fasting แบบไหน เราจะต้องเริ่มบริหารเวลามาออกกำลังกาย เพื่อเพิ่มการเผาผลาญมากขึ้น และเราจะต้องเริ่มควบคุมคุณภาพ และปริมาณแคลอรี่ให้พอดี โดยเฉพาะการกินอาหาร whole foods หรืออาหารที่เป็นธรรมชาติเป็นหลัก เพื่อที่จะเกิด calorie deficit และสามารถลดไขมันได้นั่นเองครับ ตอนนี้เพื่อนๆทำ intermittent fasting แบบไหนอยู่ครับ และได้ผลลัพธ์ยังไงบ้าง ถ้ายังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการ diet และการลดไขมันที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันให้ตัวเองดีใจ และมั่นใจมากขึ้นภายใน 3-6 เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยและก็ปรึกษากันก่อน ถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะเวลาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ